สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผมกริ่งเฉลิมพลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศนะครับสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม นี่นะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งพระหล่อนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมสภาพสวยเลยนะครับ กล่องสภาพดีเลยนะครับผม เขี้ยวกล่องไม่หักนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยผิวสวยด้วยนะครับ มาดูกันที่กล่องนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะครับยี่สิบแปดธันวาสามเก้านะครับ ก็เป็นพระที่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับปลุกเสกนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก มีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับปลุกเสกถึงสามวันสามคืนนะครับพระรุ่นนี้นี่ วาระใหญ่จริงนะครับเจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาการสร้างดีจริงนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ นี่นะครับ เจตนาดีมากนะครับ เจตนาดีพิธีใหญ่นะครับแล้วนะครับเนื้อพระนะครับองค์นี้นี่เขาเรียกว่าเนื้อทองทิพย์นะครับหรือว่าเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับ พระเนี่ยสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะมีสร้างด้วยกันเนี่ยมีเตารีดพิมพ์เล็กนะครับ เตารีดพิมพ์กลาง <coughs> เตารีดพิมพ์ใหญ่ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ชม นี่พอดีอยู่ครบพอดีนะครับ จะมีนี่เตารีดพิมพ์เล็ก จะหัวแหลมนะครับเตารีดพิมพ์กลางหัวมนแล้วก็เตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ แล้วก็ กริ่งเฉลิมพลนะครับ พระรุ่นนี้มีสร้างสี่พิมพ์นะครับเตารีดเล็กกลางใหญ่กริ่งเฉลิมพล เนื้อที่สร้างนะครับเนื้อที่สร้างจะมี เนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับสี่พิมพ์ห้าเนื้อ แล้วเนื้อทองทิพย์เนี่ย เขานะครับจะมีฟาร์มพิเศษนะครับคือเขาจะผสมสตางค์เก่าเข้าไปด้วยนะครับผม ผสมเนื้อสตางค์เก่านะครับบางคนเนี่ยเขาก็เรียกทองทิพย์ว่าเนื้อสตางค์เก่านะครับ เนื้อทองทิพย์นี้สร้างนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับก็กำลังดีนะครับผม แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าถือว่าเป็นกริ่งเฉลิมพลรุ่นสองของทางวัดช้างให้นะครับ กริ่งเฉลิมพลรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นปีพศสองห้าศูนย์ห้านะครับเนื้อนวะ องค์เป็นล้านนะครับ หนึ่งล้านบาทซื้อไม่ได้นะครับผมกริ่งเฉลิมพลรุ่นแรกของวัดช้างให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นสองนี้ก็มีอนาคตนะครับ เพราะว่ามีฟาร์มชัดเจนสูงนะครับแล้วก็มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นพระยอดนิยมของ ยุคกลางของวัดช้างให้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะออกมาให้ชมนะครับ พระองค์นี้นี่ผิวสวยนะครับ กล่องก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่พระองค์นี้ที่ผมเช่ามานี่เรียกได้ว่า ก็คัดมาอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ ผิวดีนะครับองค์นี้ จมูกปาก น้ำทองกระจายเลยนะครับ ดูเม็ดพระศกก่อนแล้วกันนะครับองค์นี้ เม็ดพระศกเด้งๆรอบเลยนะครับ ดูให้รอบนะครับ เม็ดพระศก สวยนะครับองค์นี้ น้ำทองด้านหน้าเนี่ยวิ่งกันวุบวับวิบวิบเลยนะครับผม เนื้อแน่นดีนะครับองค์นี้ ฐานดูจากฐานก่อนแล้วกันนะครับฐานหล่อเต็มบัวหล่อเต็มหัวเข่าเต็ม แขนเต็มนะครับน้ำเต้า นี่น้ำทองนี่นี่เยอะจริงนะครับองค์นี้พระสวยนะครับ พระเนี่ยเป็น พระพิมพ์ประกบนะครับ เราจะเห็นรอยประกบของพิมพ์นะครับผม อย่าประมาทไปนะครับ รุ่นนี้เก๊เสด็จเลยนะครับผมต้องจำเนื้อให้ได้นะครับ เนื้อเนี่ยเขาผสมสตางค์เก่า มันก็จะมีเอ่ออะไรให้ส่องอะไรให้ดูเยอะนะครับ เนื้อต้องได้นะครับแบบนี้นะครับผม ดูหน้าดูตานะครับปากมีรักยิ้มนะครับ ด้านหลัง องค์นี้นี่อยู่เรียกได้ว่าเกณฑ์สวยนะครับ แล้วที่ผมเช่ามาผมชอบนะครับ องค์นี้เพราะว่า เออกิ่งเฉลิมพลเนี่ยเรียกได้ว่าตอกโค้ดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จะเรียกว่าหลายๆองค์เลยนะครับฝ่าจะเจอโค้ดชัดๆดีๆนะครับผม ส่วนมากคำว่ายี่สิบแปดธันวาเนี่ยตอกไม่ค่อยติดนะครับ นี่พระเป็นพระหล่อนะครับ ตรงนี้อุดกริ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นโค้ดเถาะมหาพรหม เนี่ยผิวเดิมจริงๆครับองค์นี้สวยเนี่ยโค้ดเถาะมหาพรหม มีคำว่าวัดช้างให้ แล้วก็ยี่สิบแปดธันวา ปีสามเก้าโค้ดตรงนี้จะเบิ้ลๆด้วยนะครับเนี่ยคำว่าวัดช้างให้เนี่ย เหมือนตอกสองทีนะครับสำหรับองค์นี้ กิ่งนี่ดังกิ๊กกิ๊กนะครับ นี่ก็ได้เรียกได้ว่าเป็นพระที่ถูกใจผมอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับ เอ่อกิ่งเฉลิมพลองค์นี้นะครับผิวเขาดีนะครับ ผิวดีหล่อเต็มแล้วก็โค้ดนี้ตอกใช้ได้เลยนะครับ สวยเดิมนะครับไม่ได้ทำการล้างปัดแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่นะครับ กล่องเดิมพร้อมนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับแล้วก็มีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนนี้แพงกว่าเตารีดอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เตารีดแซงนะครับแต่ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับ ผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ